สุตมยปัญญา บางคนเดี๋ยวนี้เขาใช้ว่าสุตะสุตะคือการฟังฮะการฟัง นะสุตมยปัญญาหนึ่ง สองจินตามยปัญญาฟังแล้วต้องคิดครับถ้าฟังแล้วไม่คิดก็ <laughs> ไม่เกิดประโยชน์ สามภาวนามยปัญญา เมื่อเราฟังแล้ว เรา พิจารณาแล้ว สุดท้ายมาภาวนามยปัญญา คือทำให้มันเกิดความเจริญเจริญขึ้น นะเจริญขึ้นดีขึ้นมีเหตุมีผลมากขึ้นเนี่ยสิ่งนั้น เป็นปัญญาที่โอปนยิโกน้อมเข้ามาแล้วพิจารณาให้ละเอียด ละเอียดที่ยิบเลยครับ ละเอียดให้เหมือนหมูสับเนี่ยเวลาเราสับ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 กับเขียงนะ พอสับละเอียดปั๊บเนี่ยยังไม่พอนะ แล้วต้องเอามือเนี่ยขยุ่มไปในหมูสับที่เราสับแล้วอยู่บนเขียงบนภาชนะเนี่ย แล้วยกขึ้นมา เอาปากเราเนี่ยเป่าเพี้ยง ให้หมูสับที่เราสับแล้วอยู่บนเขียง กระจายอยู่ในอากาศอย่างนี้แหละเขาเรียกภาวนาเป็นเลิศนะละเอียดยิบเลย จนเหตุผลของมันเนี่ยโอ้โห เราจะเห็นอะไรแยะครับ ฉะนั้นสุตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาสามตัวนี้เท่านั้นที่ทำให้เกิดปัญญา แล้วเราจะเกิด สุตมยปัญญาในบันไดขั้นที่หนึ่งได้ ก็เพราะเราได้ฟังธรรมครับฟังธรรมจากสัตบุรุษ นะ เมื่อฟังธรรมจากสัตบุรุษปั๊บเนี่ย เราจะเกิดศรัทธา เกิดศรัทธาเกิดปัญญาเมื่อเกิดศรัทธาเกิดปัญญาปั๊บ แล้วก็จะเกิดโยนิโสมนสิการเออพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อเกิดโยนิโส มนสิการพิจารณาโดยแยบคายแล้วเออ มันจะเริ่มมีสติสัมปชัญญะครับ เมื่อมีสติสัมปชัญญะปั๊บระลึกได้ รู้สึกได้ มันจะเป็นผู้ที่ รู้จัก มีเหตุมีผล รู้ถูกรู้ผิด เมื่อรู้ถูกรู้ผิดมีเหตุมีผลปั๊บเนี่ย มันจะเริ่มรู้จักอินทรีย์ของตัวเอง คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันจะเกิดการเขาเรียก สำรวมอินทรีย์ แล้วก็สังวรอินทรีย์อินทรีย์สังวรนะเมื่อระวังตรงนี้ปั๊บเนี่ยนั่นแหละคือตัวศีลแล้วนะ การสำรวมอินทรีย์เนี่ยคือตัวศีลแล้วนะเราจะเริ่มไม่เบียดเบียนแล้วในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสใจนึกคิดเราจะไม่เบียดเบียนแล้วนะครับเนี่ยสมาธิเริ่มมาแล้วนะ พอสมาธิเริ่มมาปั๊บมันจะไป เจอนิวรณ์นะเมื่อฝ่าฟันนิวรณ์ได้ไปปั๊บจิตจะเข้าสู่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิครับสวัสดีครับ